Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาใจสาวกชาว SONY กันบ้างนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาสัมผัสกับเทคโนโลยีทีวีของเขานะครับ กับซีรีส์ เอ็กซ์ แปด ห้า เค ครับ นี่ก็คือเจ้า SONY Bravia เอ็กซ์ แปด ห้า เค มาพร้อมกับชิปประมวลผล เอ็กซ์ วัน โฟร์ เค เอช ดี อาร์ Processor หน้าจอ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ การค้นหาด้วยเสียงแบบ Hands-free Google ที วี เทคโนโลยีจาก SONY เอ็กซ์ แปด ห้า เค นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับชิปประมวลผลอันชันฉลาด จึงสามารถให้ความคมชัดด้านสีสันและคอนทราสต์ในการรับชมภาพยนตร์รายการทีวี กีฬาและวิดีโอเกม จากการประมวลผลขั้นสูงของชิปประมวลผล โฟร์ เค เอช ดี อาร์ Processor เอ็กซ์ วัน ซึ่งได้รับการพัฒนาจาก SONY มากกว่า ยี่สิบ ปี ยังมีเทคโนโลยี Triluminos Pro ที่จะช่วยดึงเฉดสีให้เป็นธรรมชาติในทุกรายละเอียด เพื่อให้มีสีสันที่สมจริงมากที่สุด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ให้ภาพเคลื่อนไหวไหลลื่นไม่มีสะดุดสำหรับการรับชมกีฬาและฉากแอคชั่นต่างๆ รวมถึงคอเกม สัมผัสประสบการณ์เต็มรูปแบบด้วย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส วี อาร์ อาร์ เอ แอล แอล เอ็ม ที่รวมอยู่ใน SONY Bravia เอ็กซ์ แปด ห้า เค ในส่วนของระบบเสียงมาด้วยลำโพง X Balance Speaker ทำให้เสียงภาพยนตร์และเสียงเพลงมีความชัดใสและทุ้มต่ำ และยังคงมีดีไซน์ที่บางเฉียบของทีวี ด้วย Google ที วี จะช่วยให้คุณค้นหารายการทีวี และภาพยนตร์บริการสตรีมมิ่งต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในที่เดียวและจัดหมวดหมู่ตามสิ่งที่คุณสนใจเหนือชั้นด้วยการค้นหาด้วยระบบเสียง hands-free ควบคุมทีวีได้ง่ายกว่าที่เคย ยังมีฟังก์ชันโปรไฟล์สำหรับบุตรหลานของท่าน ให้การรับชมทีวีเป็นไปอย่างง่ายดาย และคุณยังจำกัดระยะเวลาในการดูได้อีกด้วย ดีไซน์แบบ Four Percent ทำให้ทีวีบางเฉียบเหมาะสำหรับทุกพื้นที่ Bravia เอ็กซ์ แปด ห้า เค
Sony.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า SONY เอ็กซ์ แปด ห้า เค นะครับ คงถูกใจชาวสาวกอารยธรรม SONY ไม่ใช่น้อยนะครับ โดยเฉพาะชาวคอเกม PlayStation นะครับ ตัวนี้รองรับในส่วนของคอเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ ที่ Power Buy ใกล้บ้านท่านนะครับ หรือช่องทาง Power Buy ออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท power buy ดอท co ดอท ที เอช นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ
มากมาย